รายการ Gossip Moms เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย Gossip Moms สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานวิวาห์ของเราสองคนไม่ใช่
ว้าย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เออ
Gossip Mom
จะมางานวิวาห์สิแหมพบกับคุณแม่น้องแพทและคุณแม่
และคุณแม่น้องโปรดนะคะ
ค่ะ
เราเราสองคนก็จะมาเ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 รื่องราวต่างๆนะคะ เมาสามีเมาคนในครอบครัว โดยเฉพาะเมาเรื่องของลูกเอะ
โอ้ถูกต้องแน่นอน
แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราขอบอกว่าพิเศษ
ค่ะ พิเศษสุดๆอ่ะ
ใช่เป็นพี่สาวผู้น่ารักของเราสองคนนั่นเอง
ถูกต้องค่ะก็คือพี่โอภัคจีรานี่เอง
ใช่แล้วค่ะอ่าละค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงของเข้าครัวกับคุณแม่ขอแนะก็มีสาระความรู้มากมายความสนุกสนานรออยู่เช่นเคย
ค่ะอืม ค่ะ
มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์วันนี้กันเลยค่ะ
แล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สบาย คุณหมอก็เลยหยุดการมีลูก เขาก็มาเกิดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะแล้วโชคดีคือไม่เป็นอะไรเลย
สามีดูแล้วระวังไว้นะคะ ให้กล้าใช้เลยนะคะทุกหาตีค่ะตีโอ้โหดูท่าดูท่าโอ้ยไม่ได้ยอมกันเลยเออ
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมเออนี่น่ะ
อืม
มีคุณแม่หลายๆคนน่ะเจอปัญหาเรื่องผื่นผ้าอ้อมเราจะทำไงดี
ช่วงคุณแม่ขอเม้าท์ เอาละค่ะในช่วงคุณแม่ขอเมาส์วันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราพี่สาวคนสวยพี่โอภัคจีราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ถามพี่โอก่อนเลยเรื่องของน้องแสนดีตอนนี้
เออ เออน้องแสนดีเป็นไงบ้างคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่า
ขวบกับอีกหนึ่งเดือน
อ๋อ
โอ้
เพิ่งขวบเร็วเนาะ
ค่ะ ขวบหนึ่งเร็วเร็ว
ไปตามไอจีอยู่น่ารักมากนางจะมีบงมี่โบตลอดเวลา
ใช มีโบพบผมน้อย
สาว เออ
นางจะทักว่าแบบว่าคนทักว่าเป็นผู้ชายสงสารนางอ่ะ คือนางหน้ามีความหน้าเหมือนพ่อด้วยไง
อ่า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 
อ่ะ
แล้วก็พอไม่มีผมอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เลยรำคาญเลยคาดโบไว้ตลอด
คาด
ให้รู้นี่ลูกผู้หญิงนะจ๊ะ
ขนาด ใช่ขนาดคาดโบคนนึงบอกว่าเป็นผู้ชายเลย
ทีนี้ต้องย้อนกลับไปถามตอน
ค่ะ
อืม
ตั้งครรภ์ตอนรู้ว่าตัว
ค่ะ
เออ
เองตั้งครรภ์เนี่ยตอนนั้นพี่โอรู้สึกยังไงเพราะว่าเห็นบอกว่าตัวเองก็มี
โอ้
อืม
ปัญหาสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่
รู้สึกดีใจปนตกใจ คือ
อืม
อ่ะ
ดีใจก่อน เพราะว่าจริงๆก่อนหน้าที่รู้ว่าตัวเองไม่สบายอ่ะใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ก็ก็พยายามที่จะมีลูกกันมา คือแต่งงานปุ๊บเนี่ย
อืม
คือคิดว่าชีวิตต้องมีลูก
มีลูก
แล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สบาย
ค่ะ
คุณหมอก็เลยหยุดการมีลูกแล้วโอก็เลย
อ่า
อืม
เหมือนแบบเหมือนคือถ้าใครอยากจะเป็นแม่เนี่ยช่วงเวลาตัวเองโรคจิตอ่ะจะเกิด
ค่ะ
อ่า
ขึ้นซื้อที่ตรวจมา สามสี่ อันเป็นมา
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ตรวจแล้ว
อ่า
ตรวจอยู่ได้
ก็เหมือน โอ๊ยตรวจอยู่ได้อันแรกอาจจะไม่ใช่อันแรกแต่
อืมอืมอืม
เออ
คือก็ผิดหวังมาตลอดจนจนครั้งล่าสุดเนี่ยก็เออน้องแสนดีใช่ไหมตรวจมาปุ๊บ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยแบบกรี๊ดเลยอ่ะคือตกใจว่าแบบ
เออ
ขึ้นสองขีด
เออมันไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเราก็ดีใจแล้วปก
อ่า
อ่า
ตกใจคือก็ไปหยิบมาอีกอันนึงแล้วก็ตรวจอีกขึ้นสองขีดเดียวโหดีใจ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ตกใจตรงที่ว่าพอไปหาคุณหมอก็ก็คุณหมอก็จะบอกสิ่งที่มันน่ากลัวนะว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจ
ค่ะ ค่ะ เออค่ะอ่า
ขออนุญาตถามถามนิดนึงอย่างอย่างเอ่อตัวที่พี่โอเป็นเนี่ยเขาเรียกโรค
อืม เอ็ม จีค่ะ
เอ็มจี
เอ็ม จี
เป็น Myasthenia gravis
ค่ะ
อ่า
อืมมันเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
มัน ค่ะ
อืมกล้ามเนื้อเนี่ยมันคือมีทั้งหัวใจกล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อขาคือทุกอย่างในร่างกายเรามีกล้ามเนื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอ่อเวลามันอ่อนแรงก็คือเออพูดไม่ได้ไม่มีแรงตาลืมไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนไม่มีแรงอ่ะอ่าทำงาน
เออพี่โอ๊ตช่วยอธิบายให้ฟังเพราะเป้ยเห็นข่าวอะเพราะว่าการที่เป็นโรคเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะมีน้องเนี่ย
อืม อืม
เหมือนกับไม่ควรห้าม
เขาห้ามมีเลยแหละ
เขาห้ามมีใช่ไหมคะมันยังไงอะคะพี่
มี ทำไมอะคะเพราะว่า
เพราะว่าเวลาเราเรามีน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
หนึ่งเลยคือมันมีเอฟเฟกต์กับโลก
อ่า
อืม
คือคือถ้ามีคือมีน้องเนี่ยฮอร์โมนก็อาจจะเปลี่ยนนู่นนี่แล้วก็อย่างที่สองคือ
อืม
ค่ะ
บอกแล้วร่างกายเรามีกล้ามเนื้อเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ท้องโตเนี่ยเราอาจจะโฮท้องไม่ได้
อืม อ
อ
เออเพราะฉะนั้นอาจจะ
ืม
ื ม
in case อาจจะต้องนอนเฉยๆเลย
อ่าโอ้เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนั้นตอนท้องก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆอ่ะ
อืม
แสนดีนี่อภิชาติบุตรมากไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไร
อ่ะยังไงคะ
อืม
เลย
ไอ้ที่คุณหมอเตือนเตือนอะไร
สิ่งที่ ไม่เป็นเลย
ว่ามีความเสี่ยงโน่นนี่นั่น
เลย
ต้องนอนพงนอนพัก
อืม ไม่มีเลย
เออเพราะเห็นพี่โอก็ยังแบบ
เออยัง
เออ
ทำงาน
ทำงานนู่นนี่นั่น
ใช่ไม่มีเลยคือแบบแม่สบายเหมือนเหมือน
ทำงาน
โอ้
คนท้องปกติเลย
เอาจริงๆนะเป้ยก็แอบเห็นข่าวแล้วก็แอบได้ยินพี่โอ๊ตพูดตามรายการนู้นนี่
อืม อืม
อ่า
นั่นแหละว่าเออจะมีคนทักหรือว่าคุณหมอแอบห้ามนู่นนี่นั่นด้วยคือตอนนั้นสภาพจิตใจพี่โอเป็นไงบ้างอะคะ
อืม อืม อืมอืม ก็มีเครียดบ้างนะถ้าเจอเรื่องข่าวนี่คือตอนคลอดแล้ว
อ่
ค่ะ
นะมันก็เครียดแต่ว่าช่วงเวลาณเวลานั้นน่ะ
า
คือไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยอะคือคิดว่าเออยังไงเขาก็มาเกิดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะ
ค่ะ
อืม
แล้วโชคดีคือไม่เป็นอะไรเลยด้วย
เออ
พอไม่เป็นอะไรเราก็รู้สึกว่าเออชิลไม่ได้คิดอะไรมีแต่มีแต่บ้านสามีแล้วก็
อืม อ่า คนรอบข้างที่
แฟน
ค่ะ
ห่วงมาก
อะเออที่เป็นห่วงว่าแบบหุยจะเดินหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ยังไม่ได้
อืม
อืม
เลยอะเออ
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะคะยังมีอีกหลายเรื่องอยากถามเรื่องน้องแสนดีด้วยเพราะเห็นรูปแล้วน่ารักมากๆใช่เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
อืม เนาะ น่ารักมากอ่ะอืม ค่ะ
เราอะเอาเวลาไปให้ลูกหมดเลยคือไม่ลืมไปเลยดีกว่ามันต้องมีเวลาของผัวเมียนะโอ้ว่าไม่งั้นคือมันก็
อืม
ช่วงคุณแม่ขอเม้าท์ สนับสนุนโดย
นี่กลับกันมาคุยกันอีกนะ
ใช่ ขอกลับไปตอน
อ่ะ
อืม
ที่คลอดน้องแสนดีที่เหมือนน้องก็คือตอนนั้นมีอาการ
ค่ะ
อันนั้นคือคืออะไรอะคะ
ใช่ คือคุณหมอเอ่อบอกว่าเอ่อจริงๆน้องเนี่ยทานอาหารจากรกเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีสิทธิ์ว่าเลือดหรือ เอ่อเป็นถ่ายไปถึงลูกได้แต่ว่า
อ่าลูก
อืม
ไม่ใช่ว่าลูกเนี่ยจะเป็นแบบเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่ให้ยาที่โอกินยาประจำอยู่ใช่ป่ะคะคุณหมอก็จะไม่ให้ตัวนี้เมซินอนตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแสนดีเขาก็เขาบอกว่าสามวันเนี่ยจะดีขึ้นตามอาการของโรค
อืม อ่า อ่า อ
ตามืที่คุณหมอศึกษามาแล้วก็เป็นอย่างนั้นก็คือดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ม อืม อ่ะ ดีขึ้นเรื่อย
สรุปว่าเขาก็ไม่ได้ยาพอเลือดหมดก็ก็ก็เป็นเขา
แล้ว ค่ะ
ๆเป็นเขา
แล้วช่วงแรกๆที่เป้ยเห็นเออตอนที่น้องเพิ่งคลอดนะคะแล้วมีสายยางนี่มันคือยังไงอะคะ
ค่ะ นั่นแหละก็คือก็คือเป็นภาวะของโรคก็คือเขาดูดไม่ได้เอ่อก็เลย
อ่า
อ๋อ
ใส่เครื่องช่วย
ใส่ท่อ
อ
หายใจแล้วก็
หายใจ
ืม
เอ่ออ่าใส่อาหารใช่ป่ะคะทางสายยาง
อืม
อืมแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วน้องแข็งแรง
แข็ง
อืม
ปกติทุกอย่าง
แรง
แข็งแรงปกติทุกอย่าง
นะคะอืม
ทีนี้พอพี่โอชีวิตพอมาเป็นคุณแม่
ค่ะ
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงไว้ยังไงบ้าง
เป็นแม่ก็คือ
ความ
อ่า
ต้องเปลี่ยนทุกอย่างอยู่แล้วคือมันมันมีอีกคนหนึ่งให้ห่วง
ค่ะ ค่ะ
เออเมื่อก่อนเราอยู่กันสองคนแฟนอย่างเงี้ยจะกินอยู่อะไรก็ง่าย
อืม ใช
อ่า
่
เข้าใจป้ามันคือมันเหมือนมีแฟนเราก็รู้ว่าเขาโตแล้วอะหากินอะไรก็ง่ายเออแ
อืม เขาก็ดูแลเองได้
อ่า
ต่นี่คือแบบโอ้โหทุกอย่างเลยทำอาหารจะป่วยไหมจะเป็นอะไรจะท้อผูกจะไปอุ้ยคือทุกอย่างอะไรมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งอยู่
อืม มีชีวิตเพื่อเขาเนาะ
เออใช่
เออ
สามีน้อยใจไหมพี่เฟียสน้อย
เออ
<laughs> สามีไม่อยู่เดี๋ยวถามนะน้อยใจ
ใจไหม น้อยใจไหมพี่มีไหม
เออน้อยใจไหมมีไหม
มีบ่นไหม
มีมีเขาไม่ได้พูดว่าเขาน้อยใจนะแต่หมายถึงว่าเขาบอกว่าเอออะไรก็ลูกหมายถึงว่า
อ่าอ่า
นั่นแหละแหละ
คือ คือไม่ได้เขาไม่ได้บ่นเรานะเขาพูดบอกว่าคือเมื่อก่อนเนี้ยเรายังทำอาหารบ้างเผื่อเขาหรือว่าไป
เออ
เออ
กินข้าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็จะแบบเราอะเอาเวลาไปให้ลูกหมดเลยคือไม่
อืม
อืม
ลืมไปเลยดีกว่าคือจริงๆต้องแยกเหมือนกันนะโอคิดนะว่า
อ่า ค่ะ
คือรักลูกอะโอก็รักนะแต่สามีก็ต้องมีไง เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอะอย่างวันศุกร์อย่างเงี้ยทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยของลูกเลยสองทุ่มออกเฮ้ยมันต้องมีเวลาของผัวเมียนะโอว่าไม่งั้นคือมันก็มัน
ค่ะ อืม
นิดนึง
เออลำลึกหน่อยนึงอะเออแล้วเขาบอกว่าเวลาที่ที่เป็นเป็นพ่อแม่แล้วเขาบอกว่าห้ามให้เรียกพ่อแม่เคยได้ยินไหมให้เรียกเหมือนเดิมเคยเรียกสามีว่าเออ
อืม ที่รัก ที่รัก
ให้เรียกบูเบอร์อะไรคือเรียกกันไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
จริงเหรอ
อืมเขาบอกว่าความหวานจะกลับมาไม่รู้นะโอ้อ่านหนังสือขึ้นมาเหมือนกันนะ
โอ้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 จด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 เลคเชอร์จดเลคเชอร์จดเลคเชอร์
เออเออลอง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 เปลี่ยนนะลองเปลี่ยนอันนี้คุณทางบ้านก็ลองใช้วิธี
<laughs> เออให้ให้มันหวานหวาน
เออ
นี้ดูเนาะ
เออเพราะตอนนี้เดี๋ยวมี
เออ
ใช่ไหม
ฉกสามีเราไปไม่ได้นะ
ว่าตายแล้วเรื่องนี้เราต้องเมากันอีกเทปนึงไหมคะ
เรื่องนี้
เรื่องนี้เราต้องต่อกันอีกเทปไหมคะ
ใช่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาเรียกสามีเราบูเบอร์ที่รักที่เลิก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ตบเลย
ฟาดเลยอุ้ยตาย
ตบเลย
สติอารมณ์กันหน่อย
เออ
แหม
โอ้วันนี้สนุกสนานมากเลยโอ้โหเวลาจำกัดอีกแล้วอ่ะ
โอ้ เห็นไหมล่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่โอ๋มากๆเลยนะ
ได้
ค่ะ
คะ ยังไงก็นะก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่เดี๋ยวช่วงวันมุ่งวันแม่อะไรอย่างเงี้ยชวน
เลยได้เลย อืม
เออเนอะเน
มาเมาส์กัน
เออจะมาเมาได้
อะชวนพี่โอมาอีกนะคะอืม
ใช่วันนี้ขอบคุณพี่โอ๋มากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณนะคะ
มากค่ะ อืม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ของละมุนนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับแม่และเด็กที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
ขอบคุณค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมอบให้พี่
ขอบคุณค่
อืมใช่
โอด้วยไปใช้กับน้องแสนดีเลยใช่
ะแหมทุกบ้านต้องใช้เนาะ
อืมถูกต้องค่ะ
โนเออของเขาเลิศจริงๆนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่วงคุณแม่เข้าครัววันนี้เรามีเมนูอะไรเดี๋ยวติดตามกันใช่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ก็ใส่ไข่ลงไป
อุ้ยยังไม่ไม่ใช่
แล้วก็เช็ค
ช่วงคุณแม่เข้าครัว สนับสนุนโดย
กลับกันมาอีกแล้วในช่วงที่เขาเรียกว่าพีคสุดๆเนาะ
อ่ะ ใช่หลายๆคน
ผลตอบรับดีสุดๆเลยอ่ะ
ชอบมากนะคะกับช่วงนี้คุณแม่เข้าครัว
ปลาบปลื้ม ค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะได้อาหารที่เป็น finger food หรือว่าอาหารที่เราใช้เด็กๆใช้มือหยิบจับได้
อ่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะสนุกกับการทานอาหารมากขึ้น
ทานเองค่ะ
นั่นคือเมนูอะไรคะอืม
อืม
อ่า chicken nugget ค่ะ
โอเคเรามากันที่ส่วนผสมก่อนดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างคะ
อ่าโอเค มีไก่นะคะเกล็ดขนมปังไข่
ค่ะ ไข่
พริก
ผงกระเทียมปาปริก้าแล้วก็
อ่า
Italian seasoning
อ่าแล้วนั่นพริกไทยใช่ไหมคะ
พริกไทยเกลือ
พริกไทยเกลือโอ
ค่ะ
อ่า
เค
อืม
เริ่มจากยังไงก่อน
เริ่มเริ่มยังไงคะดิฉันไม่รู้ค่ะโนเนมค่ะ ต้องยังไงคะ
โอเคขั้นตอนแรกเลยนะคะเราใส่เนื้อไก่เข้าไปในถุงพลาสติก
เขา อ่าใส่เนื้อไก่นะคะ ใส่ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะเออ
เดี๋ยวเราจะเอามาทุบให้มัน
ใส่ทำไมอะงงอะ
ทุบให้มันเนื้อมันแบบ
อืม
แบนๆละเอียด
ละเอียดนิดนึงอ่ะ
เคี้ยวย่อยง่ายอ่า อ่า
สามีดูแล้วระวังไว้นะคะ
เสร็จแล้วก็เอามาหั่น
ค่ะ
เอามาหั่น
เป็นไซส์ที่พอดีคำกับลูกอะค่ะ
ค่ะอ่ะ
หั่นเรียบร้อยแล้วชิ้นประมาณนี้นะคะหนึ่งนิ้ว
อ่าพอดีคำ
โอ
อ่าพอดีคำ
สว้ยงาม
โอเคอ่ะทีนี้
สวยงาม
เสร็จเอาเกล็ดขนมปังใส่ในถุง
ทำอะไรคะ
มันทุบต้องมา
ปิดด้วยค่ะแล้วก็ทุบให้มันละเอียดนิดนึงทุบๆเหมือนเดิมแต่เบามือนิดนึงนะคะ <laughs> เดี๋ยวถุงแตกเดี๋ยวถุงแตก
อ่า
ปกติไม่เคยมีใครกล้าใช้เลยนะคะหา
อีกนิดนึง
เอาอีกนิดนึงนิดนึงอุ้ยดูโอ้โห
โอ๊ย
บอกบอกเรา
ได้ค่ะบอกว่าเบาๆ
บอกเราเบาๆแต่ตัวเองโปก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 
อ่าพอพอละเอียดขึ้นก็ปรุงรสได้เลย
หยิบใส่หยิบใส่ให้เป้ย
อ่าหยิบพอหยิบมือ อ่า
อ๋อเอ็นดูอ่ะน่ารักกับมือก็เล็ก
ปาปริก้านิดเดียวพอให้พอ
ๆนิดเดียว
อ่า
มีรสกระเทียม
อ่า
อืม
ให้พอมี
เกลือพริกไทย
เกลือพริกไทยนิดหน่อย
อ่า อ่าทีนี้ก็ใส่ไข่ลงไป
เสร็จอุ้ยยังไม่ไม่ใช่
แล้วก็เช็ค
Thank you teacher
อ๋อไม่ไม่ได้ใส่ไข่ลงไปแล้วเช็คโอเค
ไม่ได้ใส่
ไหนเป็นสาวเช็คสิจ๊ะ
อย่างนี้ป่ะคะ ตีค่ะอ่าตีโอ้โหดูท่าดูท่าโอ้ยไม่ได้ยอมกันเลยเออ
อันนี้อะไร เราก็เทแป้ง
แป้งลงไป
แป้งอเนกประสงค์ใช่ไหมคะ
ค่ะแป้งอเนกประสงค์คลุกไก่กับแป้ง
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะเรื่องของน้ำมันรำข้าวน้ำมันที่เลือกใช้ควรจะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะที่มี oryzanol สูงๆอย่างไรซี่เนี่ยก็ แปดพัน พี พี เอ็ม เลยจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยแถมเวลาทอดเนี่ยมันก็ไม่มีกลิ่น
ดิฉันแอบบอกอะไรนิดนึงได้ปะ
ได้ค่ะ
เออคือน้องโปรดอะค่ะเป็นคนทานผักยากมากเลยนะคะ
อืม
ดิฉันก็จะใช้วิธีนี้ค่ะแป้งแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ปั่นผักลงไป
ก็ อ๋อเออ
ปั่นละเอียด
อืม
มีประโยชน์นะ
เลย ลงไปกับแป้ง
โอ้อุ้ย
แล้วก็เนี่ยชุบชุบ ปุ๊บ น้องโปรดก็จะได้กินผักไป
เป็น
ผักไปด้วย
ด้วยอ่
ไอเดียดี
ซ่อนผัก
าเขาเรียกวิธีการ
ไอเดียดี
เออ
ซ่อนผักอืม
เออดีดีดี นี่เริ่มสุก
โอ้
อ่า
แล้ว
ย
ค่ะ
สีเหลืองทองน่ากินมากเลยอ่ะ
ดูยังไงอุ้ย มีรูปหัวใจด้วยอ่ะ
ใช
เออ่ ก็ดูง่ายๆคือเราเราดูตรงเกล็ดขนมปังว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
สีเหลืองทองอะค่ะ
อ่า
แล้วถ้าไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยก็หยิบมาชิ้นหนึ่งแล้วก็มาหั่นครึ่งดูข้างใน
อ่า
ดูว่าสุกหรือยังอืมเออแต่น้ำมันรำข้าวมันดีอย่างนึงนะที่น่าเห็นนะอีกอย่างหนึ่งที่ดีคือ
ใช่
อ่าฮะ
ไม่อมน้ำมัน
อืม
เวลาสังเกตนะหลายครั้งแล้วหลายหลายเมนูแล้วที่เราเลือกน้ำมันรำข้าวมาทอดเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอมน้ำมันเลยอ่ะเตรียมจานให้พร้อมนี่จานวอลรัสแล้วก็
ค่ะ
บางคนก็เด็กบางคนอาจจะชอบทานกับซอสก็ใส่ซอสมะเขือเทศก็ได้นี่
อ่า ค่ะ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราจะบีบซอสมะเขือเทศใส่ลงไปในจานด้วยเตรียมเห็นไหมมีหลุมซอสเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยแล้วชิคเก้นนักเก็ต
อ่า
น่ากินมากอ่ะ
ขอชิมซิ
ร้อนร้อนร้อน
อืมอร่อย
เลยไหม
ดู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 นางแย่งลูกกิน
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมเออ
ชิมสิอย่ามองหน้าฉันอย่างเดียว
กินไหมคะ จิ้มจิ้ม
อืมอืม
เสมอ
ร้อน
อืม
สุดยอดจริง
เอ๊ะ
นี่แหละค่ะเป็นชิคเก้นนักเก็ตที่อร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วน
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนเราทำเองกับมือ
อืม
ค่ะ
ใส่ความรักลงไปเต็มที่
ถูกต้องค่ะ
เรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็น finger food นะคะที่เอามาแนะนำกันในวันนี้
อืม
และเดี๋ยวช่วงหน้า
อ่ะ ช่วงหน้ามีอะไรคะ
ช่วงหน้าค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของผื่นผ้าอ้อมมาดูเลยเรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะติดตามกันได้เดี๋ยวไปพบกันค่ะ
ช่วง คุณแม่ขอแนะ
นี่น่า
อืม
มีคุณแม่หลายๆคนน่ะเจอปัญหาเรื่องผื่นผ้าอ้อมเราจะทำไงดี
โอ้โหนี่ปัญหาโลกแตกของแม่ๆเลยนะวันนี้คุณแม่ขอแนะนะคะก็เลยมีคำแนะนำดีๆจาก
ค่ะ
บี แพนเทน เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผิวเด็กนั้นบอบบางไม่เหมือนผิวผู้ใหญ่นะคะ การที่ต้องเจอกับความเปียกชื้น หรือสิ่งที่ทำให้เกิดการระคายเคือง ก็จะทำให้เกิดผดผื่นได้ง่าย ทำให้ลูกน้อยไม่สบายตัว โดยเฉพาะผิวบริเวณก้นที่ต้องสวมผ้าอ้อมอยู่บ่อยๆ ดังนั้นในช่วงคุณแม่ขอแนะวันนี้ มีเรื่องราวเกี่ยวกับผื่นผ้าอ้อมคืออะไร และอาจส่งผลต่อ ไอ คิว หรือ อี คิว ในลูกน้อยอย่างไรบ้าง โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงหทัยทิพย์ ชัยประภา กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด โรงพยาบาลสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนล มาให้ความรู้กันค่ะ
ก็ ผื่นของเด็กทารกนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นว่าอาจจะเป็นกลุ่มของติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อนะคะ ซึ่งในกลุ่มของที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยโดยมากที่เราจะพบกันทั่วๆไปก็คือเป็นผื่นอับชื้นนะคะ ตามผิวหนังทั่วๆไปบริเวณที่มีเหงื่อได้ โดยเฉพาะบริเวณที่เราใส่ผ้าอ้อมก็จะเจอผื่นลักษณะผื่นอับชื้นได้ค่อนข้างเยอะ หรือว่าบริเวณที่เหงื่อออกนะคะ ตามรักแร้หรือว่าบริเวณหลังบริเวณซอกคอก็สามารถพบได้ทั่วๆไป ส่วนถ้าเป็นผื่นที่ติดเชื้อนะคะ โดยมากก็มักจะติดเชื้อจากผิวหนังของเราเองนี่แหละค่ะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มจำพวกของเชื้อสแตฟหรือว่าเชื้อรานะคะ ก็สามารถพบได้ทั่วๆไปเหมือนกัน โดยมากมักจะเป็นผื่นอับชื้นก่อน แล้วก็ค่อยเป็นผื่นติดเชื้อตามมาทีหลังนะคะ ผื่นผ้าอ้อมนะคะ ตามตัวเลยก็คือมักจะเป็นผื่นบริเวณที่เราใส่ผ้าอ้อม แต่ว่าบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมเนี่ยจะเป็นมากที่สุด เพราะว่าจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างอับชื้นบ่อยนะคะ ตลอดทั้งวัน ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็ถ้ามีการดูแลที่ดีนะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆ มีการใช้ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวได้ ค่อนข้างถูกต้องเนี่ย สองถึงสาม วันผื่นมักจะค่อยๆดีขึ้นนะคะยกเว้นว่าถ้าเราดูแลไม่ถูกต้อง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่บ่อย การอับชื้นที่ยังเกิดขึ้นอยู่ก็ยังคงเป็นต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้มีเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราเนี่ยเข้ามา ทำให้เด็กมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น ก็ในกรณีถ้าเด็กเป็นผื่นผ้าอ้อมเนี่ยนะคะ เขาก็จะเกิดอาการระคายเคืองนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นผื่นค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมีผลทำให้เด็กเขาเนี่ยมีอาการหงุดหงิดนะคะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย อาจจะมีอาการแสบคัน แล้วก็ระคายเคืองค่อนข้างเยอะมากเนี่ย พอส่งผลถึงอารมณ์เขาเนี่ยก็จะทำให้การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอื่นๆตามมาเนี่ยก็จะ มีผลกระทบด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะเปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมที่เป็นผ้าปกติหรือเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ เวลาลูกฉี่หรืออุจจาระเลยเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเลยทันทีนะคะ ไม่ควรจะทิ้งไว้เวลานาน เพราะว่าอุจจาระและปัสสาวะเนี่ยมันจะไปเพิ่มทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณที่เป็นผื่นค่อนข้างเยอะนะคะ
สำหรับวิธีการป้องกันผื่นผ้าอ้อมสามารถทำได้โดยดูแลผิวหนังบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมอย่างถูกต้อง แนะนำให้ผู้ปกครองทำความสะอาดผิวเด็กด้วยน้ำเปล่า หรืออาจใช้สบู่อ่อนของเด็กที่ไม่มีฟองมาก แล้วซับด้วยผ้าเบาๆให้แห้ง หลังจากทำความสะอาดผิวแล้วควรทาด้วยออยเมนต์ที่มีการบำรุงของโปรวิตามิน บี ห้า ก่อนสวมผ้าอ้อมทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังสัมผัสกับสารเคมี ความชื้น และช่วยลดการเสียดสี หากเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบผิวที่เหมาะสม จะช่วยลดผื่นบริเวณนี้ได้ค่ะ
โอ้โหได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะ
อืม ถูกต้องค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะใช่ร้านอากาลิโก
ค่ะ ค่ะ
ซอยสุขุมวิทห้าสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสามารถติดต่อกับเราได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram
ใช่ ใช่แล้วตามนี้เลยมีคำถามอะไรส่งกันเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่
อ่า ติ๊ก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  ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าสามคำของเขาแต่แบบ
ถ้าเด็ก
เฮ้ย จะอิ่มเหรอ
เขาอารมณ์ของเขาก็อาจจะยังไม่อยากทานตรงนี้ก็ได้
ฉันไม่มีอารมณ์กินอ่ะโปรดบอกโปรดไม่มีอารมณ์กินอ่ะแม่
จริงๆสำหรับคุณแม่เองนะคะ เรื่องของการกระตุ้นน้ำนมเนี่ยก็ต้องให้ดูดเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้